สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ๊ะนะคะ วันนี้ต้อนรับเพื่อนๆด้วยธีมฮาโลวีนนี่ว่างเปล่าค่ะว่างเปล่าไม่มีอัศวินเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดหาอัศวินตาม rate กันอีกแล้ว <laughs> ก็มีอยู่ 2,800 รูปี้ค่ะ แต่ว่าจะขอเปิดแค่ 2,500 นะ ขอทุน 300 เอาไว้ไปทำอย่างอื่น <laughs> มีเหตุการณ์ให้ต้องใช้รูบี้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู rate วันนี้กันก่อน นี่นะคะ คาร์ม่า ริน แทโอ แล้วก็ปาสคาลนะคะ เอ้ย ก็มี 3 ตัวแล้วนะ ปาสคาล เอ้ย ปาสคาลเพิ่งมาใหม่ แต่ก็ได้มาแล้วล่ะ ไป craft มานะคะ <laughs> แต่ว่าก็อยากได้อีกนะ มันยังไม่เต็ม แล้วก็ที่ยังไม่มีเลยก็คือชายหนุ่มรูปงามคนนั้นนะคะ พ่อหนุ่มปีกอีกา <laughs> แทโอ ยังไม่มีเลย อยากได้ อยากได้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะว่าวันนี้จะได้กันไหมนะคะ มี rate 4ตัวนะคะเพื่อนๆคะ <laughs> จะได้สักตัวไหมนะ ทายกันไหมทายกันไหมได้1ตัวกด1ได้2ตัวกด2ได้3ตัวกด3ไม่ได้อะไรเลยก็ <laughs> กด0นะคะ ส่วนโกนั้นก็จะกดดันตัวเอง <laughs> โอเคค่ะปะเราไปเริ่มกันเลย มันก็จะได้10แพ็คเนาะ เพราะว่าโกจะใช้ไป 2,500 รูบี้ นี่โคลอี้โกนะคะ ระดับ B แล้วค่ะ ทำใจนิดนึงนะ แพ็คแรกของเรา นี่ได้มา3ใบนะคะ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้นะว่าแบบ <laughs> 3ใบเนี่ยมันคือเขาฟิกมาให้แล้ว <laughs> ใบแรกไม่มีแสงเปล่งประกาย <laughs> จ้ะ เจนจ้ะ ชันเซเลอร์ เจ้าเก่านะคะ จูล่งได้จูล่งมาเป็นไอ้นี่ จิ๊กซอว์กดถึง map ลิโป้ค่ะ ก็จูล่งก็ยังไม่ได้ ก็โอเคเลย แพ็คที่2อ๋อ ได้มา3ใบอีกแล้ว เซอิน ชิงเต่า เฮ้ย ชิงเต่าได้มาแล้วมั้ง เตลิกนะคะ 2แพ็คแล้วนะ <laughs> คือตอนนี้นี่กดอะไรกันแล้วบ้าง <laughs> เฮ้ย เอ้ย เอสปาด้าค่ะ กวนอูเอ้ย แพ็คนี้ก็ได้เอสปาด้ามาโกก็โอเคเลย เพราะว่าเอสปาด้าโกนี่ยังไม่ครบเลยนะคะ ยังไม่เต็มอ่ะ ต่อกันเลย โอ้ ได้มา4ใบค่ะ มิงมิง อูซงได้จิ๊กซอว์มาอีกตัวหนึ่ง 5 ดาวซะด้วย กวนอูด้วย เอ้ย กวนอูอยู่มะ อยู่มั้ง เออ หลงลี่ 3ใบ นี่ใบกลางก่อนเลย เจ๊ค่ะ <laughs> เอ้ย เจ๊อีกแล้ว สาวสวยนะคะ <laughs> คังแจ เจ๊กนี่ ก็เอาไปลงดันมังกรใช่ไหม ที่เป็นมังกรขาวอะกันหินนะ เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันนะ <laughs> รอบนี้ได้มา4ใบนะคะ อันแรก โอ้โห <laughs> โอ้ย มังกรจ้ะ <laughs> มังกรคู่ แจ็คอีกแล้ว <laughs> แหม มาแต่มังกรเลยนะ รินก็ไม่มาอีกแล้วนะคะ รอบนี้ได้มา4ใบค่ะ ใบแรกเลย นี่ รีน่า อุ๊ย กี่พลังนะคะ แต่ว่าของโกเต็มไปแล้วนะ <laughs> ซาร่าจ้า แล้วก็เบลล่า โอเค ก็ได้5ดาวเนาะ เป็นกี่พลังมานะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เอาไปเป็นอาหารอันเลิศรส <laughs> รอบนี้3ใบนะคะ โห กี่ น เซอินค่ะ โคฟโอเค รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ แม้กระทั่งจิ๊กซอว์ <laughs> คือถ้ามันไม่มีแสงเราก็ยังจะอยากลุ้นปาสคาลใช่ไหม <laughs> รอบที่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> 3ใบอีกแล้วนะคะ อู้ <laughs> นะจ้า ไปลงโอเค รอบนี้ก็ได้จิ๊กซอว์เป็นไปลงมา <laughs> คือ map 9อ่ะจะฟาร์มตกยากนะผมว่าต้องมาเปิดแพ็คอย่างเงี้ยถึงจะมีลุ้นได้ไวๆหน่อย <laughs> เอ้ย เปิดเพลินจนมาถึงแพ็คสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ย เร็วจัง <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเมื่อกี้นี้เนี่ย <laughs> โอเค แพ็คสุดท้ายแล้วนะคะ โกขอเก็บ300เอาไว้ทำทุนนะคะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆกดอะไรไว้อะ เราเปิดการ์ดดำบ้างดีกว่าเนาะโอเค 3ใบนี้ ปาสคาล เอ้ย ปาสคาล เอ้ย ใบสุดท้าย ปาสคาล โอ้ย ไปเจียว <laughs> คือพอมันไม่มีแสงอะเราก็จะลุ้นว่าให้มันเป็นปาสคาลแต่มันก็ไม่ใช่ปาสคาล <laughs> โอเคค่ะ เรท4ตัวนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> ค่ะ เพื่อนๆคะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้มานะคะ จิ๊กซอว์หลายตัวค่ะ ใน map ลิโป้เนาะ ก็ถัดจาก map ลิโป้ก็จะเป็น map ลีไม่ใช่ลีโอเว้ย <laughs> map แทโอ โอ้ย ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ <laughs> สติสมองปัญญาไปหมดแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูโกเปิดแพ็คนะคะ <laughs> ก็จัดไปแล้วค่ะตามคำขอเรียบร้อยนะคะ ก็ใครอยากให้โกทำอะไรให้ดูอีกก็บอกมาได้เลยนะคะ พร้อมทำให้ดูทุกเมื่อ <laughs> เท่าที่จะทำได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปพร้อมน้ำตาอีกแล้วค่ะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ